สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมนะครับ ตอนนี้เบียร์ก็จัดร้านนะครับไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มีผู้ช่วยด้วยนะครับผมนะคุณติ๋วมาช่วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เบียร์ก็ได้ยินได้ยินข่าวเมื่อสักครู่นะครับผมก็เห็นหลายๆคนก็ส่งข้อความเข้ามาบอกนะครับ บอกว่างานวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ที่กกอกนะครับ เขาบอกว่าจะเลื่อน เลื่อนนะครับ แต่ว่า เบียร์ก็สั่งไก่มาไว้แล้วนะครับผม สั่งไก่เพื่อที่จะไปทำโรงทานวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่า
ช่วงเทศกาลวันหยุดเหรอ
เพราะว่าโรงงานโรงงานไก่เขาจะปิดโรงงานนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผมเบียร์ก็เลยสั่งไก่ไว้นะครับ ตัวนี้ก็กำลังแช่ไว้ที่บ้านนะครับ ก็เยอะเลยนะครับผมนะฮะก็ขอให้โควิดนะครับผมหายไปไวๆนะครับผมขอให้อ่า หมู่บ้านกกอกกลับมาจัดงานได้เหมือนเดิมเร็วๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมกะบ่ว่าเราเดือดร้อนหรอกเนาะกะ
เดี๋ยวร้อนทุกคน
หลายๆคนก็เดือดร้อนนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็อาจจะจัดเตรียมนะฮะสถานที่จัดเตรียมหลายๆอย่างเนาะก็ใช้เงินคือกันเนาะแม่นบ่ล่ะนะครับ แต่ว่าไก่เบียร์ก็ยังก็ขายขายทุกวันได้นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเบียร์ก็ยังขายวันต่อวันนะครับนะฮะขายไปเรื่อยๆจนหมดนะครับผมนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ เบียร์ก็ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะครับ เพราะว่าเบียร์ตั้งใจตั้งใจมากๆนะครับ ที่จะไปทำบุญนะครับ ไปร่วมสนุกกับพี่ๆทุกๆคนที่อยู่ที่นั่นนะครับนะเราก็เตรียมแผนเตรียมอะไรไว้หมดแล้วนะครับผมแผนงะแผนวันหยุดไว้หมดเรียบร้อยนะครับผมนะครับ เพื่อที่จะไปทำโรงทานคุณติ๋วก็พร้อมมากที่จะไปนะครับผมสั่งไก่ไว้บักหลายหนึ่ง
พอสมควร
นะครับโอ้เสื้อคือเป็นตาเย็นนะ
บอมาไซส์เนาะ
นะก็ได้ข่าวก็ก็ตกใจอยู่นะครับผมนะครับเมื่อวานก็เห็นอ่าเขาก็ยืนยันว่าจัดงานได้นะเมื่อวานนะครับแต่วันนี้ก็
แต่ทีนี้แบบน่าจะแบบกรรมการตัดสินอะไรมาไม่ได้นะ
แม่นเพราะว่าช่วงนี้มันมันโควิดมันก็แบบอื้อฮือกระจายนะครับ
เดินทางเนาะ มาต้องกักตัวไงนอกพื้นที่
อ่าอยู่ที่นครพนมก็ก็มีเนาะก็มีนู่นอยู่ฝั่งท่าอุเทนนะครับผมเบียร์ก็อะโอเคเดี๋ยวก็ต้องรอสถานการณ์นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าอ่าสถานการณ์โควิดแบบดีขึ้นตอนไหนนะครับผมกกอกจัดงานตอนไหนนะครับเบียร์ก็จะไปตอนนั้นแหละครับผมนะครับก็พร้อมนะครับผมไป
ด้วย เพื่อนบบอกเขาเสื้อค่ะ
หือ
เสื้อกับเพื่อนค่ะเขาบบอกเขาตรงนี้
อ้าวก็เอาบ่ตัวดีมากเสื้อเปื้อนเลยนะ
ก็มีสามตัวนึง
ตัวดีก็มี นี่พ่อก็มาแล้วพ่อยังมานะ
หอยมาต้ม
โอ้หอยต้องมาต้มอยู่นี่นะพี่โอ้
ต้มน้ำมีกระทะอยู่บ่ล่ะ
บ่มีเลยพ่อเราบ่ได้เอามาเด้อนี่กระทะ
ต้องบอกแม่เอามานำละ
อืม
รับไปไหน
มาทันเอามา
เอาเราไม่ได้อยู่เฮือนบอก
เห็นอยู่ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับผมขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ก้าวผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อย่าท้อนะครับผมนะฮะท้อได้แต่ว่า
เวลานึ่งเข้า
ต้องสู้ต่อนะครับผมนะฮะท้อได้แต่อย่าถอยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็นี่แหละ ก็ยังขายไก่ทอดเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเดี๋ยว
ไม่เอาน้ำใส่มานึ่งไว้ก็ได้
ตอนเย็นๆก็จะ อ่าไลฟ์สดให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผม
เอาไว้ เอาต้ม
สู้ๆเด้อทุกคนเด้อนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเจอกันวันจัดงานนะครับ ไปแน่นอนนะครับ ยืนยันนะครับ ไปแน่นอนนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย <laughs> ทอดไก่ต่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ